นิทานอีสปเรื่องงูกับปูณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งงูกับปูเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ปูมีนิสัยชอบเดินไปด้านข้างส่วนงูชอบลีออยคดเคี้ยวไปมา วันหนึ่งปูเห็นงูเดินคดเคี้ยวไปมาน่ารำคาญปูจึงบอกให้งูเดินเหมือนมันแต่งูไม่ยอมทำตาม ปูโมหมาก เมื่องูเผลอมันจึงใช้ก้ามของมันหนีบที่คองูจนตาย เมื่อปูเห็นร่างของงูยืดตรงแข็งทื่อราวกับท่อนไม้ เจ้าปูก็พูดว่า ถ้าเจ้าเลื้อยตรงๆอย่างนี้เสียแต่แรกเจ้าก็คงไม่ต้องโดนลงโทษแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้มีนิสัยคดโกงและไม่ซื่อตรงมักพบหายนะเข้าสักวัน พุทธภาษิตเมื่อคนโง่มีปัญญาทรามทำกรรมชั่วอยู่ก็ไม่รู้สึกเขาเดือดร้อนเพราะกรรมของตนเหมือนถูกไฟไหม้